สวัสดีค่ะ ลิซ่า อวดหุ่นแซ่บนุ่งบิกินี่สุดเซ็กซี่ส่งท้ายซัมเมอร์ ยังคงสร้างความฮือฮาเขย่าเทรนอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับลิซ่า แบล็กพิ้งก์ซึ่งก่อนหน้านี้หลังจากโชว์ Crazy House Party เสร็จสิ้น น้องก็ได้บินลัดฟ้ากลับมาเมืองไทย พร้อมร่วมฉลองวันเกิดของคุณพ่อจนปรากฏภาพน่ารักน่ารักอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ ตามสื่อต่างๆ และในโลกออนไลน์ ที่ต้องบอกเลยว่าน่ารักอบอุ่นสุดๆล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม อินสตาแกรมของลิซ่าที่มีผู้ติดตามกว่า เก้าสิบแปดจุดสอง ล้านคน ก็ได้อัปเดตเปิดภาพช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาให้แฟนๆ ได้ชมกัน โดยเฉพาะลุคแรกที่ทำเอาหลายคนกรี๊ดหนักกับชุดบิกินี่สีส้มสุดเซ็กซี่ขนาดล่องเรือยอชต์ที่เปิดให้เห็นรอยสักตรงด้านหลัง รูปดอกเอเดลไวส์ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ลิซ่าชอบ มีความหมายดีให้กันแบบชัดๆ เล่นทำเอาแฟนๆร้อนรุ่มนั่งกันไม่ติดเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้ยังมีเซตลุคสบายๆริมแม่น้ำเจ้าพระยากับสะพานพระรามแปดจิบไวน์ชิลๆ เรียกได้ว่าแต่ละลุคเผ็ดเต็มสิบหักไม่ได้เลยสักแต้มค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นภาพสวยๆซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชมกันเช่นเคยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ